สวัสดีทุกคนครับ Something About Us นะฮะ วันนี้เป็นวันสำคัญมาก เพราะมันคือวัน Aniversary ครบรอบหนึ่งปีของผมกับเมทัลต้องจัดใหญ่ต้องเล่นใหญ่หน่อย เรื่องมันมีอยู่ว่าวันก่อนครับ ผมก็ไปควานหาว่าเฮ้ย ของขวัญอะไรที่มันจะถูกใจสำหรับ Aniversary ปีแรกเนาะปีแรกมันต้องเล่นให้แบบให้จำอ่ะ ก็ไปได้ความมาจากเพื่อนเขาครับว่าเขาชอบและตามหากระเป๋าวินเทจของ Chanel เป็นกระเป๋าแบบคาดเอวมีสายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเจอมาจนได้ จะมอบกันง่าย ๆ มาถึงยื่นหมูยื่นแมวไม่ได้ ผมแอบไปจองเรือไว้ครับนี่เรือยอชต์เลยหล่อๆเลย เท่านั้นไม่พอครับ ผมจองร้านอาหารไว้อีกครับ มันเป็นร้านอาหารที่ได้มิชลินนะสองดาวนะเราขับเรือลำนั้นเนี่ยไปกินข้าวได้เลยอ่ะ โอ้โคตรหล่อตามไปดีอ่ะมาก
วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบแต่งงานปีแรกก็คือนัดกับพี่โดมไว้นะว่าต่างคนจะต่างมีเซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักก็พอเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะวันอะไรก็ตามพวกเราเนี่ยค่อนข้างแบบเขาเรียกว่า simple มากเราก็ไม่ค่อยได้จัดอะไรหรือเซอร์ไพรส์อะไรยิ่งใหญ่นะคะครบรอบหนึ่งปีทั้งทีเนาะทีนี้ท่านก็ไม่รู้พี่โดมจะเซอร์ไพรส์อะไรนะคะแต่ทีนี้ท่านก็เลยแอบถามทีมงานพี่โดมนะคะอ่าจะได้สนุกสนุกนะคะแกล้งกันไปแกล้งกันมาท่านก็เลยได้แผนแล้วเพราะเรารู้มานิดหน่อยเหมือนมีการขึ้นเรือเขาใบ้มาแบบนี้นะคะท่านก็เลยนึกแผนอันนึงออกนะคะก็คือท่านจะเอากล่องของขวัญเล็กๆใช่ปะทำให้แบบว่าดูมีคุณค่าแล้วก็ใส่หินเข้าไปแล้วก็แกล้งทำให้มันตกพี่โดมก็น่าจะตกใจอะแต่จริงๆแล้วท่านมีเซอร์ไพรส์ที่แท้จริงที่ท่านคิดไว้ก็คือการปริ้นรูปพรี Wedding และรูปคู่เรา moment น่ารักน่ารักเราทั้งคู่เป็นคนที่อยากได้รูปติดบ้านมากแต่เป็นพวก chill ทั้งคู่อะก็คือไม่ได้ปริ้นไม่ได้ทำสักทีเลยเราก็เลยไปจัดเต็มนะทำรูปมาแล้วเราก็จะแบบจัดในรถบ้านของเขาแล้วก็จัดเป็นบรรยากาศแบบกะว่าเข้าไปแล้วเป็นแบบว่าเห็นรูปเรามีดอกไม้มีจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวลองดูว่าท่านจะจัดออกมาเป็นยังไงนะ สู้ๆค่ะ
น้องเดี๋ยวก่อนเราไปกินข้าวอ่ะพี่เตรียมหนึ่งเซอร์ไพรส์ไว้ให้ แต่ข้อแม้คือว่า
อ่า
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะอยากให้ท่านผูกตาหน่อย
ผูกตาเหรอ
มัดตาห้ามเห็นนะเหมือนเวลาเขาเซอร์ไพรส์แฟนนะ
เอาผ้ามาปิดเหรอหรือเอาตามามัดกัน
ฉันเตรียมมาแล้วล่ะผ้า
โอเคได้
ลอกออกมาขนตาหลุดข้างนึง
<laughs> ก็นี่ไงกลัวอยู่
เรื่องออกมาทีขนตาหลุด
เฮ้ยเธออะ
เบาๆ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 ลงมาเลยโดด
โดดเลยเหรอไม่ได้ส้นสูง
เออโดดเลย
โอ้ยเธอข้อมือเจ็บอ่ะ
โทษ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 เอาไปไปไปนี้
มันรู้สึกแบบขาจะแพงได้อ่ะ
ไม่แพงไม่แพงเดินมาขาไม่แพงหรอกแต่ที่เซอร์ไพรส์เนี่ยแพง Aniversary เนี่ยปีแรกมันต้องจัดหนักจัดเต็ม
เธอดูที่พื้นให้ฉันหรือเปล่าเนี่ย
ฉันดูอยู่ตลอด ระวังนะครับ ได้ยินเสียงคงรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นน้ำ
ฉันรู้
โอ้ยเอางี้อ่ะเปิดตาได้แล้วตรงนี้ไม่เปิดเดี๋ยวไม่ไปถึงจุดหมายลงน้ำก่อน เดี๋ยวเราไปสวัสดีนะครับพี่ได้เลทไปหน่อยนึงเลยอ่ะ
คือตอนแรกอยากไปทะเลแต่ว่าตอนนี้ก็ก็ได้อยู่
โอเคงั้นเราลุยกันเลยพี่ ออกมาออกมามาถ่ายรูปกันจะได้ไม่เมาเรือ
ไปดูกัน ไปดูกัน เอาค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
เราเซอร์ไพรส์พามานั่งเรือนะครับอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยตอนนี้จอดอยู่กลางแม่น้ำเดี๋ยวเราไปเอเชียทิก
นี่ ชื่อว่า
แล้วค่อยวนกลับ
โอเคโอเค
รักตรงความเป็นธรรมชาติ
ง่ายๆเนาะ
อืม
บ้านๆนั่นแหละว่าง่ายๆ <laughs> งั้นเดี๋ยวเอา
อ่า น่ารักก็ตรงนี้แหละพี่เลยรักน้อง
ไอ้ยะ น้องยังสวยอยู่ไหมเนี่ย
น้องน่ารักอยู่จ้า น้องนี่กำลังเข้าเมืองแล้วดูอ่ะวิวสวยเลยเนี่ย
เปียก ว้า วเฮ้ยไอคอนสยาม
เซอร์ไพรส์พี่อ่ะยังไม่หมดหรือวะ
เฮ้ย นึกว่าอันนี้หมดแล้วไม่เอา
ยัง <laughs> เฮ้ยมันต้องจัดเต็มปีแรกปีที่สองนะคอยดู
พอแล้วเธอ ค่อยๆตัดลงไป เอ
<laughs>
ออย่างนี้แหละถูกต้อง
ปีที่สามนะไม่ต้องดูเลย
<laughs>
<laughs> ไม่มีให้ดูไม่ใช่อ่ะ Happy Aniversary วันดี
แต่ ค่ะ เขาเรียกว่า enjoy moment เราสองคน
ถูกต้องจ้ะเพราะเดี๋ยวมีลูกแล้วเราไม่ได้มาสนุกอย่างนี้แล้วนะ
จริงค่ะพี่โดมแต่วันนี้ท่านมีของขวัญท่านอยากจะแบบซื้อมาให้พี่โดมมันมันมีค่ามากๆเลยท่านคิดว่าพี่โดมจะต้องชอบ มาแล้วค่ะนี่ถ่ายรูป
เล็งไว้ตั้งนานด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบตรงเล็งไว้ตั้งนานเนี่ยแหละไม่ต้องเล็งนานด้วยจ๊ะ
มันแพงค่ะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> พี่โดมรับมอบหน่อยอ่ะจับหน่อยช่วยจับได้ช่วยจับ
โอ้ <laughs> โอเค
อันนี้นะ
หนึ่ง อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันแตกได้อะดิ
โอ้โหนี่เหลวเป๋วเลยเนี่ยข้างในเนี่ย
เธอเราไปเขย่าทำไมอะ ทำไมเธอขำอ่ะ
ไม่มันแตกมันหล่นเบามากแตกด้วยเหรอ
มันแตกง่ายมากฉันถึงได้จับดีๆนี่ไง
โดคนดีแตกจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะแตกแล้วแหละ
โมพี่เปล่า
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยเดี๋ยวดังกุกกักกุกกักกุกกักใหญ่เลยอะ <laughs> อะไรอะบีถ้าแตกจริงเสียดายนะแพงด้วยป่ะเนี่ย
ก็แพงไงแกะไปเลยก็ได้มันแตกก็ได้รู้ไปเลยว่ามันแตกแล้วเปล่า
เฮ้ยชวาลอฟสกี้ด้วยอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโด
โดนเด็กหลอก
<laughs>
เด็กหลอก
เฮ้ยพี่ก็ว่าอยู่ดูไปเอ๊ะทำไมไม่ค่อยตกใจ
<laughs> ก็ตกใจ
เอกหัวดีนี้อืม
เออเอามาแกล้งเล่นก่อนเขาเรียกว่าพยายามพยายามจะสร้างเรื่อง
ไม่น่าใช่อ่ะ เออ
พี่โดมท่านมีเซอร์ไพรส์
อ่าฮะ
จริงๆ
อ่าฮะ
อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวรอดู
อันนี้จริงแล้วใช่ไหมแต่ต้องรอดูเหรอ
จริง อันต่อไปจริง อันนี้ซ้อม
พี่ก็มีเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งลูกบี พี่จองร้านอาหารไว้จ้ะ
เอ้ย
แต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งรถนะ เพราะเดี๋ยวเรานั่งเรือไปถึงเลยร้านเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเป็นความใฝ่ฝันเลยอะ
นั่งเรือไปถึงร้านเลยก๋วยเตี๋ยวเรือตรงพ้นโค้งตรงเนี้ย
เฮ้ยเออหรือพี่โดมจะเซอร์ไพรส์ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ
ไปถึงป้ายังลวกอยู่เลยอะ
เป็น
น้องถึงแล้วจ้า ฝั่งตรงข้ามไอคอนนี้เลย
อืม ดินเนอร์สวยๆเหรอ
ใช่ ร้านนี้มิชลินด้วยนะ
เฮ้ยจริงเลยเหรอ ไม่บอก
อ้าว บอกแล้วว่า Aniversary ต้องจัดหนักปีแรกเนี่ยต้องจัดหนัก
จะได้แบบชุดอย่างงี้ ปีต่อไปก็ค่อยลดลง
ปี ฝนตกนิดนึงนะ ขอบคุณนะครับพี่ เดินเข้าไปข้างในกันดีกว่าฮะสวยไหม
สวยมาก
ชอบไหม
มากที่สุด
แล้วชอบตรงที่นั่งนั่งฟังเปียโนเล่นแบบ เข้ามาแล้วเขาเล่นเพลงเราอะ feel เป็นไงอะ เราประทับใจมากเลยอะแล้วเขาเตรียมรูปเราให้ด้วยนะ ดูดิ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ให้ลูกรู้ไว้เลยว่าเนี่ยปีแรกของพ่อแม่เอง รู้ว่าน้องชอบอะไรแบบนี้
ชอบมากค่ะ
เฮ้ยแต่ผมชอบภาพรวมของร้านนี้มาก
เคยมาที่นี่หลายครั้งเรา
อืม
feel good ทุกครั้ง
อืม
เราเคยมาถ่ายแบบชุดแต่งงานที่นี่ เป็นครั้งแรกที่เคยได้
อลังการงานสร้างมาก เซอร์ไพรส์ที่พี่จัดให้ยังไม่หมดนะเว้ย
อ้าว ทำไมจัดเยอะจังคะ
<laughs> Happy Aniversary <laughs> ขอให้มีอย่างนี้อีกตลอดไป
ขอบคุณพี่โดมมากเลย
แกะดูเนาะ
แค่โบก็ชอบแล้วค่ะชอบ
รู้ว่าน้องชอบสีม่วงนะครับ
ชอบมากค่ะแกเลยนะตื่นเต้น
คือไปโอ้โหไปปรึกษามาตั้งหลายคนอ่ะ กว่าจะรู้ว่าแบบ มันต้องเป็นอันนี้เว้ย
จริงปะเนี่ยตื่นเต้นอะ
เปิดเปิด
Oh my god กระเป๋า
รู้ว่าบีชอบอันที่มีคาดเอวว่า
โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักไหม
คิดว่าเอวมันเล็กไปอะ
อันไหนนะลองดูดิ
หรือว่าอดข้าวดี
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ถูกใจไหมคะ
ที่สุดเลย
แต่เปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดใส่ไม่ได้อะ
ได้ค่ะ
ข้างหลังมีเค้กเป็น complimentary จากเลอนอร์มังดี ดูสิ อยากจะบอกว่าคู่รักหรือว่ามาเลี้ยงวันเกิดเลอนอร์มังดีนะครับ ที่ Oriental ของเราคลาสสิก
เหมาะ
ดีแนะนำเนาะอันนี้แนะนำแล้วไหนอ่ะมีมีเซอร์ไพรส์พี่ด้วยเหรอจะเซอร์ไพรส์ตอนนี้เลยเหรอ
เออ ยัง
ฮะจะไปเซอร์ไพรส์ที่ไหนเนี่ย ตาเขาบ้างแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม Love you ครับ
ค่ะพี่โดมคะเดี๋ยวไป
ฮะ
เซอร์ไพรส์ของน้องกันค่ะ
ได้ค่ะอ้าวแล้วหนูจะไปไหนอ่ะอ้าวเฮ้ยแล้วเอารถบ้านมาเนี่ยนะ
พี่โดมจำได้ใช่ไหมว่าเป็นรถบ้านตัวเอง
จำได้เราลากรถบ้านพี่มาตรงนี้เนี่ยนะเฮ้ยงงเลยอ่ะ
งงปะ
เฮ้ยลากมาจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วน่ะลงมาตั้งตรงนี้จริงเหรอเนี่ย
เหวอปะ ก็เราแต่เราก็ต้องแบบขออนุญาตค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางทีมโอเรนเตนด้วยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ยอันนี้เล่นใหญ่มากอ่ะ
<laughs> ไม่ใหญ่พี่โดมมันมาจากแบบ
เฮ้ยอันนี้เล่นโคตรใหญ่
<laughs> จริงเหรอ
อันนี้เหมือนเป็นโลกแบบเป็น museum ของเราเลยอ่ะ
ไหนขอขอเข้าไปดูด้วยได้ไหมย
ไม่แล้วชอบที่แบบมีเพลงคลาสสิกเปิดอยู่อ่ะ ผมแบบอึ้งเลยคือผมว่าผมจัดหนักนะนี่เล่นโคตรใหญ่แบบ
เฮ้ยเธอมัน
หมัดเดียวจุกอ่ะผมยังแบบแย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 บอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยขวาตรงตอนไปกินข้าว
คือแบบไม่รู้จะยังไงขอเข้าไปดู
ไม่แล้วรถบ้านมาอยู่หน้าโอเรนเตนน่ะกูจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แต่ก็ต้องขอบคุณจริงค่ะ แต่เราขออนุญาตเรียบร้อยนะคะ
มากเออ
น่ารักเนาะ คือตอนแรกกะเอาแค่หน้าบ้าน
นี่เราอยู่หน้าโรงแรมโอเรนเตนนะครับด้วยรถบ้านที่ลากมาประมาณผมว่าระยะทางไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลมัน
<laughs>
something about us มากเลยอะ
มันคือ something about us จริง
นี่มันคือแบบชื่อรายการของเราเลยอะไม่พี่ว่า
มันเป็นคีย์เลยใช่ไหม
มันเหมือนมันขึ้นรถมาทั้งรถนี้ตอนนี้มันคือ
มีเป็น
something about us มันคือเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราเว้ย
มันคือมันคือเราใช่ไหม
อันนี้คือพรี Wedding เหมือนกัน ปีมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วคือลูกก็มาทางหนึ่งรถก็มาทางหนึ่งเงี้ยเหรอแล้วมาจัดที่เนี้ยเหรอ
คืออะไร ใช่
โว
เออ ยังไงด
อันนี้แบบได้ใจมากอ่ะหนึ่งในเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต
ี
ผมกำลัง จะขอเมทัลแต่งงานครับ ตั้งใจทำให้เลย
อืม รู้ค่ะ ขอบคุณนะพี่โดม ขอบคุณค่ะ แล้วก็แบบ
แต่งกันนะ รักครับ Thank you.
Thank you so much.